สซโควิดหาเงินหาข้ากันยาก<อ>ท่วงนี้ก็แห้งยากมู่กูนี่กัไหนไม่อีบูน,นี่เป็นนี่กูจะสาปีแล้วพราะใจจากเธอตายรถหมดนะเ<อ>่ยนะ มันโดนแล้วมึงต้องให้กูกูกบไม่มีคือกันถ้ามึงบมให้โมนี้จะเอาเด็กๆไปฆ่ามเถื่อนเลยโอ้ยต้องมาต้องมาโอ้ยมีแล้วให้เองไอ้อาย่าเศ้าวังไม่ทำเด็กๆเฮ้ม่เห็เีโอ้ยขอโทษไม่ช่ ตอนนี้อีบูบอไซนี่เราต้องไปจัดการมั่งมันซาบีแล้บ้างบอไซนี่เนี่ยนะเขาไปทะลุมันบอกแต่ว่ากูบุ้เสื้อใจสีบูสูวัาสูเก่งบอกเก่งเก่งลองเบ้างสิรีบขอดันเป็นรถที่ตันสิกับมันแล้วเอ๊ะซีโร่เออเจเออเอาไปบนี้เลยเออไป มันมนหน้าที่กูมาเองอขอโทษเป็นเจ้านาย,อย,อยาโอ้อยใจฮอตใจฮอนอีกใบไม่ <c oughs> ไม่ฮอนนี่นะ <c oughs> <c oughs> <c oughs> อมิลถรถใหญ่ไร่มาึกหลังยี่ว่ชื่อโอ้ชื่อนามันอยู่อีนี้เนี่ยสามปีนึงเป็นรถหน้าลถตาปัยดียุงหางันยุนมึงยุด กูเป็นเซลล์อีกมึงเป็นนี่กูจะปีแล้วเอกะเซาสามปีแล้วดอกเบี้ยเท่าไหร่แล้วปังเอ้าปึงมาบุคงมึงมีกันได้สูงจัดการมันเห็นป่ะเจ๊โอ้ยนนี่มัต้องบอกนี่เลยบอกเออบอเจ๊ปังโอ้วพอเห็นมันเป็นนี่เป็นสินะป็นไรสิใจเดี๋ยวนี้มีรถไงอีกที

มีอย่างที่ว่าสู้เอาไรสู้เอาเลยมึน่เดมันมมีเงินให้โมมีหรอมไม่มีก็ไไ้เด็กสิคนบ้านมึงมีอย่างเอาเวอสูโอเคเจ๊แตดมันมันมมีไงมันโมมีหยือตองม ใครกิดอันนี้ของแท้มาไปได้เรียบร้อยแน่นอได้เคได้ยงได้ซื้อเอาอย่างแน่ว่าสั่สิ่งที่ีค่าอนี่้าสยช่างเปเนาะเอาเคืร์งเอาเคืร์งมาเป็นตาแตกจะกูเอาลดมันสองันอยู่ใส่นีไปเมื่อ นนัน่ะอันนี้เุ้ยเบาเบาไปเมือัดจือไว้มันต้องใส่นี่นานันค่าม